แล้วเนี่ยเราต้องไปอาบน้ำแต่งตัวนะคะทุกคนเพราะเดี๋ยวเช้านี้เราต้องไปทำงานนะคะทุกคน เดี๋ยวอาบน้ำเสร็จเนี่ยเราโทรหาแฟนดีกว่าแล้วให้แฟนมารับที่บ้าน เดี๋ยวให้แฟนมารับที่บ้านเนี่ยมันดีจริงๆเลย แต่งตัวเสร็จเรียบร้อยละ นั่งดูทีวีรอแฟนมารับดีกว่าอะลืมไปเลยฉันต้องโทรหาแฟนก่อน ฮัลโหลที่รัก
ฮัลโหล
ที่รักอยู่ไหนแล้วเนี่ย
อยู่บ้านกำลังไปหา
อ๋อได้เลยนะรีบมาหาเขานะที่รัก
โอเค
จ้าที่รักรีบมานะ
โอเคครับ
ที่รักฉันยังไม่ได้กินข้าวเช้าเลยอย่าลืมพาฉันไปกินซูชินะ
โอเค โอเค
โอเคที่รักรีบมารับด้วยนะ
โอเคจ้ะ
ไปรับแฟนดีกว่าครับทุกคน แล้วตอนเนี้ยผมเนี่ยรีบไปรับแฟนเพราะว่าตอนเนี้ยบ้านแฟนกับบ้านผมก็อยู่ใกล้ๆแฟนเขาบอกว่าเขาปวดขาผมก็เลยต้องมารับเขาแทนนั่นแหละ เขาบอกขับรถไม่ได้ผมต้องพาเขาไปโรงพยาบาลแล้วเดี๋ยวไปทำงานอีกเนี่ย ที่รักครับเปิดประตูให้ผมหน่อยครับเอ้าประตูก็เปิดอยู่แล้วนี่ที่รักอยู่ไหนเนี่ย อ๋อที่รักครับไปกันเถอะครับที่รัก ค่ะที่รัก
ไหนบอกว่าปวดขาไงครับที่รัก
โอ้ก็ที่รักจะอุ้มเขาเหรอ
ไม่ถามเฉยๆนะ <laughs>
ที่รักอุ้มเขาหน่อยได้ไหมอ่ะ
อีกแล้วเหรอเขาก็ปวดขาเหมือนกันนะ
นะที่รักนะ
ก็ได้
ค่ะที่รักไปกันเถอะ ที่รักกันเถอะที่รักอันนี้รถมันดูเก่าไปหมดแล้วอ่ะฉันอยากได้รถใหม่ได้ไหมอ่ะ
ก็เดี๋ยวซื้อให้ไง
อยากได้รถแบบสปอร์ตอ่ะ
อืมไม่มีสปอร์ตอะมีแต่ลัมโบกินี่
ที่รัก เนี่ยตอนนี้นะใกล้จะถึงร้านรถแล้วนะที่รัก
ที่รัก อย่าไปร้านซูชิลุงคนนั้นเลยนะ มีแต่เนื้อเด็กทั้งนั้นอะ
ที่รักคะ เอ้าไหนที่รักบอกว่าจะพาฉันไปกินซูชิไง
อะไรเหรอ อ้าวแล้ว แล้วคุณ คุณให้ฉันเลี้ยวไปไหนล่ะ
ก็เอาเลี้ยวรถไปจอดข้างบนไงแล้วเราก็ค่อยเดินเอารถมาข้างล่างเพื่อไปซื้อรถไงที่รัก
อ้าวแล้วแล้วคุณจะถามผมทำไมล่ะ
เร็วๆสิที่รักมาเดี๋ยวผมอุ้ม และรีบเดินไปข้างล่างแล้ว ที่รักคะ
อะไรเรารีบว่ามาเลย
ฉันอยากได้รถสปอร์ตสีแดงอันนั้นน่ะที่รักนั่นน่ะเห็นไหม
อ่ะลัมโบกินี่ไม่สวยกว่าเหรอ
ไม่เอาอ่ะที่รักอะอะแลมโบกินี่ก็ได้ สวัสดีครับผมขอ พี่เบิร์ด
ขอซื้อรถหน่อยครับ
ได้ครับ
ขอลัมโบกินี่นะครับ
ครับ ที่รักเอาคันนี้นะ เดี๋ยวผมจ่ายตังค์ก่อน จ่ายเรียบร้อยแล้วที่รัก ไปกันเถอะ ที่รักอยากเปลี่ยนสีรถไหม ที่รักค่ะ ฉันอยากเปลี่ยนสีรถอ่ะ
จะเปลี่ยนสีอะไรล่ะ
อยากได้สีชมพูออกขาวๆอ่ะ
โอเค โอเค
เปลี่ยนให้หน่อยนะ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 
โอเค
ที่รักฉันอยากขับรถอะแล้วก็กินอาหารว่างไปก่อนนะ ตอนนี้ฉันหิวมากเลยอะ เอาอันนี้แหละที่รัก
อืม
ได้ไหมอะที่รักพาฉันไปกินอาหารหน่อยนะ เอาร้านใกล้ตรงนี้ก็ได้
โอเคโอเค
เอาร้านใกล้ๆก็ได้ เดี๋ยวมาตรงนี้แล้วก็เลี้ยวซ้าย แล้วก็จะเจอร้านลุงนี่ไงที่รักถึงละ นี่ไงที่รักร้านลุงคนเนี้ยอร่อยมากเลยนะที่รัก ซื้อให้ฉันเยอะๆเลยนะที่รัก
อร่อยจนต้องซื้อขนาดนั้นเลยเหรอเธอ
ใช่ มันอร่อยอ่ะ รถคันนี้ก็ขับช้าแซงไปเลยกันค่ะ
ที่รักเดี๋ยวเราจะไปไหนต่ออ่ะ
งั้นเดี๋ยวเราไปกินข้าวกันก่อนเนาะ แล้วเดี๋ยวไปเดินตลาดเฮ้ยไม่เอาดีกว่า ไม่เดินตลาดนัดดีกว่า อยากไปเที่ยวสวนสนุกอ่ะ
ก็ไปสิ แต่อย่าใช้ตังค์เปลืองนะ
ได้ปะ ค่ะที่รัก เดี๋ยวผมไปขยับรถอันนี้ก่อนนะที่รัก
ผมมีตังค์แค่ เออ สองแสนห้าเอง
จริงเหรอที่รักทำไมที่รักมีเยอะที่รักไปเอาตังค์มาจากไหนบอกฉันบ้างสิ
โอ้ แล้วที่ขายบ้านเมื่อกี้ไง
เหรอที่รักเดี๋ยวผม ที่รักค่ะตอนเนี้ยนะฉันอยากได้แบบว่ารถอีกสักคันหนึ่งอะที่รัก
พอพอได้แล้วผมไม่ได้มีตังค์ขนาดนี้สักหน่อย
โอ้ยที่รักเนี่ยใจร้ายไปหมดเลยโอ้
และที่และที่รถผมผมใจร้ายเหรอคิดคิดว่าผมมีตังค์ขนาดนั้นเหรอ
ที่รักก็ฉันอยากได้อะที่รักก็ซื้อให้เราเลิกกันไปเลย
ก็ไปดิแล้วเธอออกจากรถไปเลยตังก็ตังฉัน
ที่รักบอกว่าที่รักซื้อให้ฉันนี่ที่รักก็ออกไปได้แล้ว ที่ฉันบอกว่าปวด
ได้
ที่ฉันบอกว่าปวดขาเนี่ยฉันไม่ได้ปวดจริงหรอก งั้นก็ไปฝ่ายละกันโอ้
แล้วเธอไม่ไปล่ะ
จะมาหาฉันทำไมอ่ะ ฉันบอกแล้วว่าป๊อปปี้ไป โอ้ วิ่งกลับบ้าน ที่จริงฉันไม่ได้ปวดขาหรอกไปสวนสนุกดีกว่า อุ๊ย มันน่าอร่อยอ่ะแต่ฉันอยากกินป๊อปคอร์นเขาซื้อ เดี๋ยวเข้าไปซื้อใหม่กันละกัน กินป๊อปคอร์นดีกว่าเอ้ยไม่ใช่ป๊อปคอร์นสิไอติมซื้อไปสองแท่งสามแท่งกันเลยซื้อป๊อปคอร์นอีกสองอัน ไปดูโรงหนังดีกว่า ไม่มีคนอยู่แล้ว เสร็จแล้วก็ไปสนามเด็กเล่นดีกว่าไม่อยากเล่นสนามเด็กเล่นที่เนี่ยมันใหญ่เกินเล่นไม่หมดหรอก เดี๋ยวค่อยไปเล่นสนามเด็กเล่นอันเล็กๆก็แล้วกันเผื่อเจอเด็กๆข้างถนนจะได้เอากลับไปเลี้ยงบ้าง อืม ไหนเนี่ยการแสดงอยู่ไหนเนี่ยฮะ